สวัสดียามเย็นครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับน้าแดนมาโน้มช่อ อินทผลัมนะครับ โน้มช่อลงมามัด ให้มันห้อยลงมานะครับ นี่นะครับตอนนี้ก็ทยอยออกเรื่อยๆนะครับอันไหนที่ ยาวแล้วก็จะโน้ม ลงมามัดอันไหนที่ เพิ่งออกใหม่ก็ยังไม่ได้มัดนะครับก็เราก็จะมัดไปเรื่อยๆบางท่านอาจจะสงสัยนะครับ ว่าทำไม ต้องมัดช่อให้ห้อยลงแบบนี้นะครับ แต่ว่าทางต่างประเทศเขานั้นเขาไม่ได้มัดนะครับไม่ได้มัดไม่ได้ห่อ เขาจะปล่อยตามสภาพเลย นะครับแต่ว่าน้าแดนคาดว่า มันจะเป็นด้วยดินฟ้าอากาศมันต่างกันนะครับเพราะว่าที่รู้ๆในประเทศไทยของเราเนี่ยครับต้องมัดนะครับต้องโน้ม พอแดดร้อนๆแล้วก็จะโน้มลงมานี่นะครับ มัดห้อยลงมานะครับลำดับแรกเลยนะครับเพื่อไม่ให้งวงหัก นะครับเพราะอินทผลัมแต่ละพวงเนี่ย มี น้ำหนักประมาณ10 กิโลกรัมนะครับ ถ้าเราไม่โน้มมามัดไว้อย่างนี้นะครับ ก็อาจจะหักได้นะครับ แล้วก็อย่างที่สอง เพื่อง่ายต่อการแต่งลูกนะครับนี่นะครับ เวลาลูกมันโตหน่อยก็จะเด็ดออก เว้นระยะไว้ ประมาณ1 นิ้วนะครับ ต่อลูก แล้วก็อย่างที่สามก็คือ ดูห่อง่ายแล้วก็ดูสวยงามนะครับ นี่ครับต้นนี้ก็ออกมาประมาณ10 จันทร์แล้วนะครับ แต่ว่าทางต่างประเทศนั้น มีสภาพอากาศไม่เหมือนกันนะแดนคาดว่าจะเป็นที่อากาศนะครับแล้วก็พื้นดิน ประเทศไทยจะเป็นดินดำ อุดมสมบูรณ์ ทำให้น้ำเลี้ยงเยอะ ช่ออินทผลัมนั้นก็หักง่ายเราก็จึงต้อง โน้มลงมาแล้วก็มัดแบบนี้นะครับ ส่วนต่างประเทศนั้นเป็น ทะเลทรายนะครับเป็นดินทรายแล้วก็อากาศก็จะร้อนจัด เมื่ออากาศร้อนขั้ว ช่อ ของอินทผลัมเนี่ยก็จะเหนียวนะครับจะไม่หักง่าย ไม่เหมือนประเทศไทย เพราะฉะนั้นก็จึงไม่ต้องมัด นะครับน้าแดงสันนิษฐานว่าจะเป็นอย่างนั้นแต่ประเทศไทยนี่ถ้าไม่มัดนี่นะครับไม่โน้มช่อ ลงมามัดอย่างนี้นะครับหักหมด แน่นอนครับ ช่ออินทผลัมเนี่ยจะต้องหักหมดเพราะว่า ฝนตกความชื้นเยอะก็จะทำให้ ต้นเขางามช่ออวบแล้วก็หักง่ายนะครับ หักง่ายนะครับนี่นะครับ ต้นนี้ก็ประมาณ15 จันทร์ ก็ต้องโน้มหมดครับ ต้นนี้ก็ ประมาณ15เหมือนกันนะครับ แล้วก็ยังทยอยออกมาเรื่อยๆอยู่นะครับ ยังไม่หมด อันนี้ที่โน้มไปแล้วก็ ประมาณ10จันนะครับ ที่โน้มแล้ว โน้มมามัดแล้วที่ยังไม่โน้มก็มีนะครับ นี่นะครับ อินทผลัมประเทศไทยกับต่างประเทศที่มันแตกต่างกันก็คือ ดินฟ้าอากาศนะครับ เพราะว่าดินทรายเนี่ย ก็จะทำและอากาศร้อนเนี่ยขั้วของเขาก็จะเหนียว จะไม่หักง่าย ส่วนประเทศไทยนี่อากาศมีความชื้นมาก ช่อของเขาก็จะหักง่าย พอลูกเขาโตแล้ว ถ้าเราไม่มัดไว้อย่างนี้นะครับ ลูกเขาโตเมื่อไหร่ ช่อของเขาก็จะหัก ห้อยลงมาเพราะรับน้ำหนักไม่ไหว วันนี้ก็เลยพาท่านผู้ชม มาชม ช่อ อินทผลัมนะครับ เขาจะเรียกว่าจันทร์หรือเรียกว่าเป็นช่อแล้วนะครับ อย่างนี้ นะครับกำลังติด ชมสวนยามเย็นครับท่านผู้ชม สำหรับต้นนี้เคยเป็นพระเอกนะครับ แต่ปีนี้หน่อโตซะแล้ว ก็จึงทำให้เขาไม่ดกจะออกมา8จัน นะครับ8จัน แต่จันก็ใหญ่ อันไหนที่มีหน่อก็จะออกจันไม่เยอะนะครับ ออกจันไม่เยอะอันไหนที่หน่อไม่มีก็จะออกมากหน่อยอย่างก็ ต้นที่พาไปชมเมื่อกี้นี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ